การอบรมพระผมไม่ค่อยมีนะ เพราะงานยุ่งมากต่อมาก แล้วประกอบกับธาตุขันธ์ชราลงทุกวันทุกวัน การอบรมพระจะให้เป็นเหมือนแต่ก่อนไม่ได้แล้ว มันก็ต้องฟังแทรกกันไปอย่างนี้ซึ่งเราไม่เคย การอบรมพระต้องเป็นพระล้วนๆสอนประชาชนก็ประชาชนล้วนๆไม่เข้ามาคละเคล้ากัน อันนี้ก็จำเป็นต้องมาคละเคล้ากันอยู่นี้จนได้นั่นแหละ คือการสอนพระหน้าที่ของพระงานของพระเป็นอีกอย่างหนึ่ง ประชาชนเป็นอีกอย่างหนึ่งผิดกัน การสอนจึงต้องสอนแยกสอนแยะ เนื้อสอนพระก็เป็นเรื่องงานของพระล้วนๆล้วนๆไปเลยสอนประชาชนก็เป็นงานของประชาชนไปนี่ปกติไม่เคยสอนคลาเคล้ากัน สอนแบ่งสัดแบ่งส่วน แต่นี่มันก็จำเป็นจะว่าไง เพราะไม่มีเวลาที่จะสอนต้องสอนเวลานี้ให้แยกเอาเรื่องอรรถธรรมไม่นิยมว่าเป็นหญิงเป็นชาย นักบวชฆราวาสความผิดถูกชั่วดีไม่เลือกใครทำถูกถูกใครทำดีดีทั้งนั้นแหละ ให้แยกแยกเอาไปปฏิบัติตามหน้าที่ของตนก็แล้วกัน การปฏิบัติของพระนี่ให้เข้มแข็งนะ อย่าอ่อนนะอ่อนไม่ได้นะผมนี่สลดสังเวชเดินไปไหนไปไหนเห็นพระหัวโล้นๆด้วยกันจนมองดูหน้ากันไม่ได้พูดให้มันชัดเจนอย่างนี้เลย ผู้รักษารักษาอยู่อย่างเข้มงวดกวดขันเทิดทูนพระพุทธเจ้าคือพระธรรมวินัยสุดหัวใจสุดหัวใจแล้วไปเห็นเก้งเก้งก้างก้างเหยียบหัวพระพุทธเจ้าต่อหน้าต่อตาไปด้วยการล่วงเกินธรรมวินัยไม่สนใจ กลายเป็นพระหน้าด้านหน้าด้านนี้สลดสังเวชนะทุกวันนี้มีหรือไม่มีเมืองไทยเรานี่ล่ะ หรือหลวงตานี่หาเรื่องอุตริหรือเรียนมาด้วยกันตามีด้วยกันหูมีด้วยกันใจมีด้วยกันทำไมจะไม่รู้ผิดถูกชั่วดี มันควรจะคิด นะพระเรานะน่าอายมากนะพระเราเวลานี้ขายหน้าขายตาคือพระเราเนี่ยขายมากที่สุดเลย อืมเย่อหยิ่งจองหองก็ไม่มีใครเกินพระใครจะไปแตะก็ไม่เขาไม่กล้าแตะเขาเห็นผ้าเหลืองดียิ่งสนุกเลยนะ สนุกวางตน โออาฟู่ฟ้า นี่ละพระเราเลวที่สุดเดี๋ยวนี้นะมาบวชมา ชำระกิเลสมันเดี๋ยวนี้เข้ามาสั่งสมกิเลสทั้งนั้นนะอาศัยศาสนาเป็นเขียงเหยียบขึ้นเหยียบขึ้นให้กิเลสนั่นนะตัวพองตัวนั้นแหละมันเหยียบขึ้นเหยียบขึ้นนะ จนจะมองไม่ได้นะขอให้ท่านทั้งหลายทุกองค์พิจารณาให้ดีนะการเทศสอนนี่สอนทั่วไปนับแต่ผมไปด้วย ผมก็ปฏิบัติมาตลอดก็สอนมาตามอรรถตามธรรมที่เรียนและปฏิบัติมาเพื่อท่านผู้ฟังทั้งหลายจะนำไปเป็นคติเครื่องเตือนใจ อย่าเล่ร่อนร่อนโลเลโลกเลกนะเวลานี้มองดูพระเราเนี่ยประชามองเด็กเป็นอย่างหนึ่งนะมองหมาเป็นอย่างหนึ่งมองเด็กเป็นอย่างหนึ่งมองคนทั่วๆไปเป็นอย่างหนึ่งแล้วพอมามองพระเท่านั้นนะสะดุดตาสะดุดใจไม่อยากมอง มองดูไม่ทั่วหน้า ก็ผ้าผ้าเหลืองๆมันเพศเดียวกันนี่นะอืมไม่มองเห็นผู้หนึ่งรักษาเข้มงวดกวดขันแทบเป็นแทบตายเทิดทูนพระพุทธเจ้าโดยปฏิบัติตามหลักธรรมหลักวินัยอย่างสุดหัวใจและพวกหนึ่งมาเหยียบย่ำหัว หัวพระพุทธเจ้าต่อหน้าต่อตาโดยการล่วงเกินธรรมวินัยไม่มีละอายบาปเลยบางนี้นี่แหละมันน่าสลดสังเวชนะขอให้ท่านทั้งหลายไปคิดนะศาสนาสอนคนนะถ้าสอนพระไม่ได้จะสอนใคร พระเป็นผู้ที่จะสอนประชาชนและสอนตัวไม่ได้ยิ่งเลวลงเลวลงจะอะไรไปสอนเขามันก็เลวกว่าเขาเลยสิจากเลวกว่าเขาก็เลวกว่าหมาไปอีกพระเรานะมีเยอะนะ ขอให้พิจารณาทุกองค์สอนทั่วๆไปเอาธรรมบุญเจ้ามาชามาล้างเพราะพวกเรานี่พวกสกปรกพวกหมาขี้เลือน หาความดีติดตัวแทบไม่มีในเพศของพระเราเวลานี้นะ มีแต่ความเลอะเลอะเทอะเทอะมองไปขวางตาทันทีทันทีก็ธรรมวินัยมีอยู่เรียนมาด้วยกันอะไรมันขัดกับธรรมกับวินัยคือองค์ศาสดามันก็รู้เองรู้เอง นี่แหละที่มันดูกันไม่ได้ในเวลานี้เลอะเทอะมากเดียวพระเราทั่วประเทศไทย มันเป็นบ้าน้ำเรื่องยศเรื่องอันนี้แหละสำคัญมากนะอุ้ยพระเป็นบ้ายศสมัยปัจจุบันนี้มันเป็นบ้าอะไรนั่งหนาตั้งชื่อตั้งนามขึ้นที่ไหนที่ไหนก็ตั้งได้ตั้งได้นี่เมื่อวานนี้ก็ได้พูดถึงเรื่องยศเพราะมันเลวมากจริงๆเดี๋ยวนี้พระเรามันน่าพูดก็ต้องพูดบ้างสิคนอื่นเขาไม่กล้าพูดละ หลวงตาบัวนี่เอาธรรมพระพุทธเจ้ามาพูดผิดไปตรงไหนผู้ทำไม่ผิดหรือผู้ทำมันผิดมากยิ่งกว่าผู้สอนเพื่อแก้ไขต่างหากนี่นะจะมาว่าทางนี้ผิดเหลือผู้ทำมันผิดนี่สอนเรื่องผิดให้แก้ไขดัดแปลงมันเป็นความผิดที่ตรงไหนพระพุทธเจ้าสอนโลกแบบนี้เหมือนกันสอนผู้ที่ผิดให้ถูกสอนผู้ที่ถูกแล้วให้ส่งเสริมตัวขึ้นให้ดีให้ดีท่านสอนอย่างนั้นนี่ทำนี่ก็มาสอนแบบเดียวกันผิดกันที่ตรงไหนมันน่าสลดสังเวชนะพระเราเวลานี้ยิ่งหนาขึ้นทุกวันทุกวันอืมทำมาในวัดแทนที่จะหน้ากราบหน้าไหว้เคารพบูชากลายเป็นส้วมเป็นฐานในวัดในวาไปหมดแล้วนะ มันน่าทุเรศจริงๆนะเอาไปพิจารณาทุกองค์ทุกองค์นะทำนี่แหละธรรมพระพุทธเจ้าเอามาประกาศ อย่าพากันเหยียบย่ำทำลายหัวพระพุทธเจ้าคือธรรมคือวินัยนั่นแหละคือหัวพระพุทธเจ้าองค์ศาสดาแท้การล่วงเกินธรรมวินัยนี่คือเหยียบหัวพระพุทธเจ้านั่นแหละให้พากันพิจิตพิจารณานะ
นะครับมีปัญหาธรรมะครับ
เหรอ
ปัญหาธรรมะจากเว็บไซต์ของหลวงตาครับ
หาธรรมะ จากนกใกล้
ครับจากอินเทอร์เน็ตของหลวงตา
เอาเอาลองอ่านขึ้นมาลองอ่านดูสิ
ครับครับ
ฟัง
ปัญหาธรรมะจากเว็บไซต์ของหลวงตา คนที่หนึ่งผมพิจารณาอสุภะไม่ว่าจะพิจารณาคนอื่นหรือพิจารณาให้อยู่ในกายตัวเอง ระหว่างพิจารณาจะเกิดความสงบนิ่งมากภายในใจ ภาพนั้นจะชัดเจนนิ่งขึ้นแต่สุดท้ายก็มีแสงสว่างมาแทนที่
เนาะ
ภาพ
ถูกต้อง
สุดสุดท้ายก็มีแสงสว่างมาแทนที่ ภาพนั้น คลายหายไปหมดโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจความปวดก็หายวับไปในขณะนั้นไม่ว่าจะกำหนดให้เป็นคนอื่นหรือตัวเองผลก็เป็นเช่นกัน ในขณะนี้ผมได้คิดว่าไม่ว่าเราจะกำหนดพิจารณาสิ่งใดตามแนวทางนี้ย่อมจะปรากฏผลเช่นเดิมกราบเรียนถามหลวงตาว่าผมพิจารณาเช่นนี้ถูกหรือไม่และควรจะทำอย่างไรต่อไปครับ
ถูกต้องแล้วนะอืม
ครับ
ที่พิจารณานี่เรียกว่าถูกต้องแล้ว ถ้าทำงานกันไปมันยิ่งรวดเร็วไปรวดเร็วไปนะ ให้พิจารณาอย่างนั้นนะ ที่จะปฏิบัติต่อสิ่งนี้มันจะบอกในตัวเหตุของมันเวลาพิจารณาสภาพนี้มันจะเปลี่ยนของมันเปลี่ยนของมันแล้วก็พิจารณาไปตามมันเรื่อยๆต่อไปสภาพนี้หายเงียบเลยหมดแน่ แต่เราไม่พูดล่วงหน้า ผู้ปฏิบัติจะคาดคะเนเสียไม่ถูกให้เป็นขึ้นปัจจุบันปัจจุบัน เพราะฉะนั้นการเทศธรรมะต้องได้ระวัง คือเราไปบอกไว้ล่วงหน้าไม่ได้นะให้ไปโยนตัวเองตัวเองไปโยนเองแน่แน่ ถ้าเวลามีผู้แนะนำไว้ก่อนมันเป็นหมายอย่างละเอียดไม่รู้ตัวนะ จึงต้องระวังระวังอ่ะว่าไป
คนที่สองครับ กำหนดพุทโธเมื่อจิตรวมไม่มีตัวตน รู้แต่ว่าหยุดนิ่ง อยู่เฉยๆไม่ได้จิตจะพุ่งไปข้างหน้าอย่างเดียว มีครั้งหนึ่งเห็นพระยืนอยู่กลางป่าจิตพุ่งผ่านร่างของพระนั้นไป
ฮะ ฮะ
ครั้งหนึ่งเห็นพระยืนอยู่กลางป่าจิตพุ่งผ่านร่างพระไปเห็นเป็นโครงกระดูกรู้สึกกลัวก็เลยถอนสมาธิเป็นเพราะอะไรแล้วต้องปฏิบัติอย่างไรต่อไปครับ
มาพิจารณากระดูกมันจะเป็นอะไรพิจารณาต่อไปที่ วิ่งเข้ามาหาอะไร หรือกลัวหรือ
กลัวครับ
กลัวเจ้าของก็กระดูกกลัวหาอะไร มีพิจารณาก็กระดูกเจ้าของก็กระดูกหรือวิ่งเข้ามาหาตัวเองเพราะกลัวนั่นแล้วกระดูกมีตัวไม่กลัวเหรอ
ครับ
ฮะ มันจะเป็นไงกับพิจารณาไปจึงไม่เคยตาย มันถึงเหตุถึงผลกันมันถึงได้ความออกมา แค่นั้นไม่อธิบายมากละ
ครับคนที่สามครับ
อืม
หลานกำหนดลมหายใจเข้าออกบริกรรมพุทโธ หลังจากเดินจงกรมเสร็จแล้วเข้านั่งสมาธิต่อจิตใจก็มีความสงบดี หลังจากออกจากสมาธิแล้ว หลานเอนตัวลงนอนเพื่อพัก
ฮะ
หลานเอนตัวลงนอนเพื่อพักผ่อน พอหลับตากำหนดพุทโธได้ไม่นานมีความรู้สึกว่า จิตใจของหลานเพลียมากและความรู้สึกค่อยๆหายไป กำหนดสติแทบไม่ได้เหมือนหลาน หมุนเข้าไปอีกมิติหนึ่ง คล้ายมุดเข้าไปในโพรงที่แคบมากสติสัมปชัญญะเกือบจะหมดไป ตัวจิตก็ถูกคิดขึ้นว่านี่แหละ อาการของคนใกล้จะตายหลานก็พูดกับตัวเองว่าถ้าจะตายจริงก็อยากลองดูว่าจะเป็นยังไง แล้วอีกจิตหนึ่งก็คิดสวนขึ้นมาว่า อย่าพึ่งดีกว่าเราทำบุญมามากพอแล้วหรือที่จะตาย หลานก็พยายามฝืนให้สติกลับคืนมาดังเดิมโดยบริกรรมพุทโธให้ตีให้ถี่ขึ้น จนดึงความรู้สึกและสติกลับมาดังเดิมขณะที่ต่อสู้กันอยู่นั้นเหมือนร่างกายจะถูกดูดดึงอยู่ตลอดเวลาให้เข้าไปในช่องแคบๆอันนั้น สู้กันอยู่สักพักใหญ่ทีเดียวกว่าจะล้างสติ กับกายที่จะให้หลุดเข้าไปในช่องแคบๆนั้นออกมาได้ หลานอยากกราบเรียนว่า อาการที่จิตกับกายจะแยกออกจากกันหรือเปล่าหรือว่าขาดสติไปในขณะนั้น
เฮ้ยไม่เกี่ยวต่อ มันเป็นกิริยาของการภาวนาแล้วแต่มันจะพลิกแปลงเปลี่ยนแปลงแต่ตามไปบอกไปสอนทุกแง่ทุกมุมไม่ถูกแล้ว ถ้ามันเป็นของมันไปเรียน รู้กันไปรู้กันไปกับกิริยาของตนเองที่แสดงออกนั่นแหละเหมาะ มันนี่ยังไม่สู่วิสัยที่จะถามครูบาอาจารย์เพราะเราจึงไม่ตอบให้ มันเป็นอาการของจิต เหมือนอย่างมวยเขาต่อยกัน เมื่อไรเป็นยังไงไงเขาไม่คำนึงเวลาไงอืม อันนี้ก็เหมือนกันเวลามันเข้าพิจารณามันจะมีอาการแปลกๆต่างๆต่างๆแล้วก็ตามมันมา เอามาขาวหัวอาการของแง่หมูไม่ถูก มันก็เป็นเครื่องสอนในตัวนี่แหละ อันนี้มาจอบให้เราผ่านไป
ครับคนที่สี่ครับ
ให้วิญญาณตามที่เคยวิญญา
ครับ
ว่าพุทโธอยู่อะไรลมหายใจ
เอ่อเขา
ฮะ
เขาบริกรรมพุทโธครับ
เอออันนั้นจะปล่อยอันนี้ก็แล้วกัน ให้อยู่กับความรู้นะ
ครับ
ใจอย่างเป็นอยากรู้เอาพุทโธมาติดปั๊บความรู้ก็อยู่กับที่นั่นตั้งตัวได้อืมเอาเอาตรงนี้อย่าปล่อยอย่างนี้นะ
ครับ
อาการเราเหล่านี้มันไม่แน่มันจะเปลี่ยนมันไปเรื่อยการพิจารณาเท่าไหร่มันยิ่งละเอียดมันยิ่งเปลี่ยนมันภาวนาไม่จบ อ่ะเอาหลักการตรงนี้
คนที่สี่ครับ ผมเคยฝึกนั่งสมาธิโดยใช้คำบริกรรมว่าพุทโธ มาตั้งแต่สมัยเป็นเด็กๆครับแต่เดี๋ยวนี้เวลานั่งสมาธิแล้วกลายเป็นว่าไม่มีคำบริกรรมรู้รู้สึกแต่ว่ามีลมหายใจผ่านเข้าไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย และบางทีก็หายไปเฉยๆทำอย่างนี้ผิดหรือเปล่าครับ
เออ ตอบลำบากเหมือนกันนะ ให้มีหลักบ้างสิ เพราะมันจะปล่อยก็ให้มันปล่อยของมันเอง อย่าไปเงยเงยอย่างนี้ ถ้ามันจะปล่อยรู้ของมันว่าปล่อย เช่นอย่างที่ว่า <coughs> กำหนดพุทโธพุทโธติดกันตลอดไม่ให้เผลอเลย เวลามันเต็มที่ของมันแล้ว พุทโธกำหนดไม่ไม่ออกเลยหมดนั่นไม่เห็นอย่างนั้นสิ แม้นี่พุทโธทำไมติดกันมากับจิตนี้เนี่ยทีนี้ทำไมพุทโธไม่มีปรากฏกำหนดอะไรก็ไม่ออกหายเงียบเหลือแต่ความรู้อ๋อสติจับไปความรู้นั่น จับความรู้ที่พอความรู้มันได้จังหวะแล้วมันเคลื่อนออกมาพุทโธจับปั๊บเข้าไปเลยนั่นอย่างนั้นก็ใจ
ครับ
เนี่ยเป็นบทเรียนในตัวเองสอนตัวเองพิจารณาตัวเองสิ ไม่ให้ไปบอกทุกแง่ทุกมุมไม่มันไม่เหมาะเลย มันพิจารณา การภาวนามันเหมือนเขาต่อยมวยจะมาเพ่งไหนเพ่งไหนมันจะรับกันปัจจุบันปัจจุบันระหว่างนักมวยทั้งสองอันนี้ระหว่างกิเลสกับธรรมมันจะฟาดกันอยู่ในนั้นแหละ เอาเท่านั้นแหละ
ครับคนที่ห้าครับ ลูกภาวนาพุทโธมาโดยตลอดจนกระทั่งจิตสงบพอดีทำให้อยู่สบายไม่เดือดร้อนกับสิ่งต่างๆมากนัก ลูกพิจารณาว่านี่เป็นความว่างหรือขณะพิจารณาความว่าง จิตมีสติสมาธิพอดี พิจารณาสักครู่เหมือนกับธรรมไหลไปเองพิจารณาเองโดยลูกไม่ได้กำหนด เป็นแต่เพียงรู้เท่านั้นสภาวะอย่างนี้จะเร็วขึ้นเรื่อยๆ จนจิตบอกว่าพอแล้วเวลานี้ลูกภาวนาพุทโธและกำหนดอสุภะไปเรื่อยๆแต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น กราบเรียนถามท่านหลวงตาว่าจะต้องพิจารณาหรือกำหนดอย่างใดอีกเวลานี้
พิจารณาอีกก็มันมีอยู่กับตัวมันไม่เห็นได้ยังไง อสุภะ ในตัวนั่นแหละเข้าใจเหรอ
ครับ
มันอยู่ในตัวมันทำไมไม่เห็นเอาพิจารณาลงไป ของมีอยู่มันไม่เห็นได้เหรอพระพุทธเจ้าสอนของมีอยู่เท่านั้น เอาเท่านั้นไม่พูดมาก
ครับ
มีแล้วหมดแล้วเหรอ
หมดแล้วครับผม
หมดแล้วเท่านั้นแหละที่จะต่อ <laughs> ยุ่งมากเว้ยแล้วกี่ว่าไง ก็บอกแล้วว่าเรื่องร้ายมันมันตามเรื่องดีมานะมันทำลายตามทำลายพวกนี้ไม่มีงานทำไม่ได้ทำความชั่วอยู่ไม่ได้คนชั่วไม่ คนคนชั่วไม่ทำความชั่วอยู่ไม่ได้ต้องแง่ใดแง่หนึ่งแง่ใดแง่หนึ่งอยู่งั้นนักเลงโต แต่คนทำดีก็ไปทำชั่วอย่างนั้นไม่ได้ทำแต่ของดีเรื่อยไปนี่ไป ทางเดินคนละทางนั้นล่ะแบบมีเท่านั้นเอง ใครจะเดินทางไหนให้เลือกเอา เรื่องเหล่านี้มันมีมาตั้งแต่ไหนแต่ไรนะไม่ใช่มีมาปัจจุบันเนี่ย ความชั่วความดีคนชั่วคนดีมีมาด้วยกัน มันเป็นข้าศึกกันมาเรื่อยๆอย่างนี้ให้เขาเขาเข้าใจเอา ตั้งแต่เราจะภาวนากับมารในหัวใจมันยังเกิดจะว่าไงไปว่าอะไรคนอื่น มารในหัวใจเราเกิดมากยิ่งกว่ามารภายนอกนะอืมพอจะหันเข้าสู่ทางด้านภาวนาอุปสรรคมาแล้วนั่นมาแล้วนั่นกีดขวางทางนั้นกีดขวางทางนี้ให้ล้มเหลวไปแล้วนั่น มันมีอยู่กับหัวใจทุกคนน่ะดูเอา เหล่านี้ไปดูตั้งแต่ภายนอกนะไม่ได้คติให้ดูตัวเองถ้ารู้กลความพยายามตัวเองภายนอกรู้หมดนั่น คนตรงตัวเองไม่รู้มันก็ไม่รู้ภายนอกถ้ารู้กลของตัวเองให้เรียบพูดจนปัดตลอดไม่มีอะไรเหลือกลไหนมารู้หมดนั่น มันรู้ที่ตรงนี้นะหลงก็หลงอยู่ที่ตรงนี้ติดเราแล้วก็ติดเขาไม่ติดเราไม่ติดเขาไม่ติดใครนั่น มันติดเราซะก่อนนั่นแหละอืม เราอยากให้นักภาวนาเราเน้นหนักทางด้านภาวนามากนะท่านทั้งหลายจะเห็นความแปลกประหลาดในใจนี้อย่างไม่คาดไม่ฝันนะ เห็นรู้มันอย่างไม่ไม่เคยคิดเคยคาดเลยมันรู้ของมันรู้ของมันเห็นของมันไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยนี่เวลาธรรมะเปิดออกเปิดออกกิเลสจางไปจางไปมันตามต้อนกัน เป็นอย่างนั้นเวลากิเลสหนาอะไรก็มืดมิดปิดตาไปหมด กล้าไม่ออกนะนี่เวลากิเลสหนาเป็นอย่างนั้น เวลาเราบุกเบิกไม่หยุดไม่ถอยแล้วก็มีวันหนึ่งจนได้เราจะเปิดกันออกได้ให้เห็น เงื่อนของกันและกันแล้วก็แก้ไขกันไปเรื่อยต่อไปก็มีทางแก้ไขเรื่อยไป พากันพิจารณางั้นเรื่องภาวนามันจะเรื่องเล็กน้อยนะแก่นของศาสนาอยู่กับภาวนานะพระพุทธเจ้าตรัสรู้ด้วยภาวนาสาวกทั้งหลายตรัสรู้ด้วยภาวนา สรณะของเรา เกิดจากภาวนาทั้งนั้นนะไม่ได้เกิดจากอื่นอย่าลืมบทนี้นะถ้ามันเห็นของเรานี่แล้วพุทธังธัมมังสังสังฆังสรณังคัจฉามิจะมาอยู่นี่หมดเลยนะอืมนี่เราก็เคยพูดแล้ว เคยคิดเคยคาดเมื่อไรตั้งแต่ก่อนไม่เคยคิดเวลามันเป็นขึ้นนี้มันยอมรับนะเวลามันผางขึ้นมานี่ เฮ้อนั่น พระพุทธเจ้าตรัสรู้อย่างนี้ละเหลืออย่างนี้ละเหลือเห็นไหมมันซ้ำ มันแน่ขนาดนั้น ตรัสรู้อย่างนี้เลยคือหายสงสัยทุกอย่างเรื่องตรัสรู้ของพระพุทธเจ้ากับธรรมชาตินี้ เข้ากันได้สนิทเลยนี่อันหนึ่ง อันหนึ่งก็เหือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์มาเป็นหนึ่งเดียวกันได้อย่างไร เราเคยคิดว่าอะไรแต่ก่อนพุทโธธัมโมสังโฆติดแนบจนขณะนั้นน่ะถึงขณะนั้นน่ะไม่เคยปล่อยเลย พุทโธธัมโมสังโฆละเอียดตามจิตไปตลอดไม่เคยปล่อยวางและไม่เคยคิดว่า จะเปลี่ยนแปลงให้เห็นประจักษ์อย่างนี้ถ้าเวลาถึงการ ที่ควรรู้ควรเห็นแล้วผางขึ้นมาเหือพระพุทธเจ้าตรัสรู้อย่างนี้เลยเหรืออย่างนี้เลยเหรือนั่น สงสัยที่ไหนเนี่ยแม่นยำแล้วนั่น แล้วจากนั้นเหือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์มาเป็นหนึ่งเดียวกันได้ยังไงมันเป็นแล้วนั่นนั่น นี่แหละมันไม่คาดไม่ฝันมันเป็นขึ้นในใจไม่ต้องถามใครเลย มาเป็นหนึ่งอันเดียวกันได้ยังไงเนี่ยคือมันเป็นแล้วนั่นถึงได้ออกมาพูดพุทโธธัมโมสังโฆเข้ามันอยู่จุดเดียวนี้หมดเลยนั่น ไหลเข้ามาจุดนี้หมด แล้วกันจำมันนะ เรื่องภาวนาเป็นเรื่องเล็กน้อยเมื่อไรสำคัญมากทีเดียวเรื่องภาวนา ความรู้เรื่องภาวนานี้พิสดารมาก ดังที่เราเคยพูดให้ฟังแล้วเรียนหนังสือก็เรียนจนกระทั่งเรียนเป็นมหาฟังที่หนัก เรียนไปเรียนไปสงสัยไปสงสัยไม่มีอะไรแน่นอนพอจับได้เป็นหลักเป็นเกณฑ์เลยนะ มันก็เป็นของมันแต่เมื่อเราออกมาปฏิบัติในที่จับติดจับติดจับติดอ๋ออ๋อเรื่อยไปนั่น นี่แหละความแน่นอนมันอยู่กับภาคปฏิบัติผลเกิดขึ้นจากการปฏิบัติเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นั่น มันรู้ชัดเจนชัดเจนไปอย่างนั้นอันเราเรียนนั้นเราจำเฉยๆเรียนนิพพานก็ไปตั้งเวทีตีกับนิพพานเฮ้ยนิพพานมีจริงเหรอนั่นเห็นไหมล่ะเรียนถึงนิพพานแล้วไปตั้งเวทีตีกับนิพพานอีก เพราะมันจ้าเขาตรงนี้แล้วนิพพานที่ไหนตอนนั้นพอนั่น หาจำนะเอาละตอนนั้นแหละวันนี้พูดมากแล้ววันไหนก็พูดทุกวันทุกวัน วันนี้พูดเรื่องภาวนากับพูดย่อๆเลยทุกอย่างย่อๆเลยเหนื่อยมันเหนื่อยนะ ไม่อยากพูดอะไรมากแล้วนะ เมื่อวานก็ดุคน นี่แหละก็ว่าจะออกมาไม่ได้นะเพราะออกมามันลุมเลยนะ เพราะเราก็จำเป็นที่จะได้ออกแน่มันมีเครื่องบีบบังคับให้ออก ออกดูนั่นดูนี่ที่จำเป็นมันเกี่ยวกับเราคนเดียวนี่ต้องไปดู ถ้าออกไปเนี่ยเขาอยู่ที่ไหนที่ไหนนู่นฟากทุ่งนาก็โดดเข้ามาลุมกันนะดูเอาเทวาน ออกมามาทีไรได้ดุทุกที มันลุ่งจริงๆนะ ไม่มีเวลาเวลาเพราะฉะนั้นเวลาฉันอาหารแล้วเราหลบหนีของเราไป อยู่ในรถนั่นน่ะไม่มีอะไรแล้วนะ นั่นน่ะความสุขของเรา พอเข้าไปรถขึ้นนอนปั๊บเลยนั้นรถจะไปไหนช่างมัน แล้วระงับขันของเราระวางขันกับจิตอยู่ด้วยกันระงับกันในเวลานั้น เงียบไปเลยรถไปที่ไหนหายเงียบไม่สนใจนี่เป็นความสุขของเราถ้าอยู่นี่เหมือนติดคุกติดตารางนะโอ้ยทุกข์ยากลำบากมาก ก็นับถือก็ยอมแล้วนับถือแต่เราผู้รับความนับถือของคนที่มันจะตายเขาไม่รู้เรา นี่แหละก็หนักตรงนี้นะ เวลาจะออกไปดูนั่นดูนี่ค่ำๆจะค่อยออกไป ไปดูแล้วอะไรมาก็มาสั่งสั่งสั่ง ถ้าออกกลางวันไม่ได้นะมันยั่วเยียยั่วเยียอย่างนี้ เมื่อวานนี่ก็ไล่ ผู้หญิงคนหนึ่งกับฝรั่งผัวมันแหละ แล้วไปดูกุฏิเขา เขาแอมถึงไหนแล้ว พอออกไป ก็เวลาเราไปนี่ก็เห็นเขาก็ กำลังกำลังออกมาเขาเห็นเราเราก็เขาจะปูปรับมาเราเราก็ปุ๊บเข้าช่องเลยเข้าช่องไปหากุฏินั่นน่ะหลบเข้าช่องปั๊บเขาก็ผ่านไป ทีนี้พอไปดูนั่นเสร็จนึกว่าเขาไปถึงไหนแล้วนะเขาออกไปแล้วนะ เขารอจังหวะเราอยู่นู่นเออมันเป็นอย่างนั้นนะ รอก็รอทางนี้ก็มีเหมือนกันเลย มัดที่จะต่อยคน เข้าใจไหม แต่ไปดูนั่นดูเขาตีถึงไหนแล้วตีผาถึงไหนถึงไหนดู ถ้าออกจากนั้นเราก็ลงอย่างนั้นมาอ้อมมาทางนั้น อ้าวท่านั้นเขาจ่ออยู่นั้นแล้ว เขาจ่ออยู่นั้นเห็นเราลุมจะแล้วผัวเมีย ฝรั่งกับคนไทยคนหนึ่ง มันลุมมาใส่เราลุมมาอะไรนี่ตะกี้นี่เห็นออกไปรู้น้องทำไมไม่ออกไปออกไปวะเช่นทำเลนี่ไม่สถานที่นี่ไม่ใช่สถานที่เที่ยวเล่นนะวะไปเดี๋ยวนี้มันไล่ทั้งผัวทั้งผัวทั้งเมียเลยเดี๋ยวนี้มันตกฟากแม่น้ำโขงอยู่ไม่รู้นะ ตั้งแต่เย็นมานี้นะมันคงไปไม่หยุดละทั้งผัวทั้งเมียมันตกที่ไหนก็ไม่รู้เนี่ยเวลาจะตลกมันเป็นของมันเองแล้วปั๊บเลย ไล่ไปเลยที่นี่พวกนี้ก็เยอะแยะที่นี่กลัวแล้วนะกลัวมันแตกคือไปทางข้างนี้แล้วก็มาไม่สบาย ปราบสองคนนั้นอยู่พวกนี้ไม่ต้องปราบหลีกกันไปเองเราก็ไปของเราเข้ากุฏิอย่างนั้นนะโอ้ยมันลำบากจริงนะ ไปละเออไปหลีกทางนะไม่หลีกโดนด่าไปเลยแล้วเรา นู่นกลัวเขากลัวกลัวแล้ว บอกว่าหลีกทางไม่หลีกโดนด่าไปเลยแล้วหลีกปุ๊บปั๊บปุ๊บอยู่ผม